สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามง่ายๆให้กับทุกท่านดังต่อไปนี้นะครับ ท่านเป็นคนหนึ่งไหมครับที่รู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่ต้องวิ่งหาลูกค้าใหม่ให้กับธุรกิจของท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลา หรือต้องรับมือกับความท้าทายอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาครับในการที่ขยายธุรกิจนะ ถ้าท่านมีปัญหาเหล่านี้ลองฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ ผมนะฮะเชื่อว่าหลายๆท่านครับคงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ว่ามานะครับ ไม่ว่าท่านจะพยายามแค่ไหน ธุรกิจก็ยังคงไม่เติบโตอย่างที่เราคาดหวังไว้ใช่ไหมครับ การหาลูกค้าใหม่เป็นเรื่องที่ยาก และก็มีความท้าทายมากเลยทีเดียว และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ แม้เราจะพยายามหาลูกค้าใหม่ได้นะครับ แต่การรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิม การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ การทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำก็ยังเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่านะฮะท่านต้องใช้ทั้งเวลาเนาะ ความพยายามบางครั้งครับอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายเลยทีเดียวในการที่จะโฆษณาเพื่อให้ได้ลูกค้าใหม่ ในทุกๆครั้งครับ และนี่คือปัญหาที่สำคัญนะของผู้ประกอบการทุกๆคนที่ต้องเผชิญที่ต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ ปัญหาหลักครับของการขายและก็ในเรื่องของการขยายธุรกิจครับ คือท่านต้องทำงานคนเดียว ทั้งการหาลูกค้าใหม่ การสร้างการรับรู้ การสร้างเครือข่ายที่จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ครับกินเวลาไปกับทรัพยากรของเรามากมายเลยทีเดียวครับ ถ้าท่านสามารถ ขยายเครือข่ายของท่าน โดยที่ไม่ต้องทำทุกอย่างเองย้ำนะ ไม่ต้องทำทุกอย่างเอง ท่านจะรู้สึกยังไง ท่านจะสบายขึ้นไหม ที่ผมพูดถึงนี้นะฮะ มันเป็นหลักการนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าการ leverage นะครับ หรือการใช้คานงัดนั่นเองนะครับ หลักการ leverage คืออะไรครับ leverage ก็คือการใช้ทรัพยากรของผู้อื่นนะครับ ช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การใช้เครือข่ายนะที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งในการที่จะช่วยเรานะขยายธุรกิจนะครับ รวมถึงการหาลูกค้าครับ และนี่ฮะ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือเครือข่ายของ BNI นั่นเองนะครับ หรือ Business Network International นะครับ BNI ครับเป็นเครือข่ายระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ที่เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโอกาสทางธุรกิจผ่านการแนะนำนะลูกค้าและการสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวนะครับ โดยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำงานเพียงคนเดียวนะครับ แต่เพื่อนในเครือข่ายของเราครับจะช่วยในเรื่องของการสนับสนุนเราครับ ไม่ว่าเป็นการหาลูกค้าใหม่นะครับ และก็การแนะนำธุรกิจของเราเนี่ยไปให้กับลูกค้าที่มีศักยภาพของเขานะครับ การทำงานใน BNI ครับคือการใช้หลักการของการทำ Leverage อย่างเต็มที่นะฮะเพราะทุกคนในเครือข่ายครับจะกลายเป็นตัวแทนจะกลายเป็น Sales Director ในการแนะนำธุรกิจของเราครับ เราจึงสามารถขยายธุรกิจได้อย่างเร็วขึ้น มีลูกค้าใหม่ที่มาจากการแนะนำหรือการทำ referral marketing นั่นเอง และยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งพาการโฆษณาเพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ครับการลงโฆษณาเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะเข้าทุกวันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากท่านรู้สึกว่าการขยายธุรกิจคนเดียวเนี่ยมันยาก ผมก็ขอแนะนำให้ท่านลองใช้ตัว Leverage นะครับ ผ่านเครือข่ายของ BNI มันคือโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจของท่านอย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว และถ้าท่านต้องการนะฮะที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ตัว Leverage เพื่อเพิ่มยอดขายในการที่ขยายธุรกิจของท่าน ผมขอแนะนำอย่างนี้ครับ ท่านติดต่อมาที่สถาบันฝึกอบรมของผมเนาะ เรามีหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ธุรกิจของท่านครับ เติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กลยุทธ์ทางด้านการตลาด การพัฒนาศักยภาพทางการขาย หรือการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ติดต่อเรานะครับมาที่เบอร์ 090-965-5161 นะครับ หรือเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ website taokaemaicom ครับ เข้ามาร่วมเรียนรู้หลักสูตร ที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่าน อย่ารอช้าเลยนะครับ โอกาสในการเติบโต ของธุรกิจท่านอยู่แค่เอื้อมครับ มาร่วมจอยกับเครือข่ายของ BNI แล้วธุรกิจของท่านจะโตไปมากกว่านี้ครับ ท่านจะทำงานเบาลงอย่างแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ